ใช่เป่าผมเนี่ยจะบ้านเราไม่ถึงเลย ที่ไม่เป่าผมมันมันจะเป่าเป็นไอร้อนอ่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึง
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านตาคี ที่นี่สถานีบ้านตาคีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านตาคีก่อนลงจากขบวนรถ โปรดทราบด้วยสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถที่ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งอยู่ขณะนี้เป็น ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเด่นชัย มีตัวการโดยสารปลดขึ้นจากทางที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นวันที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งออกจากสถานีบ้านตะคีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองโพ
อืม
สถานีนครสวรรค์และสถานีปากน้ำโพเป็นสถานีต่อไปตามลำดับนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บ้านตาคีนะครับอ่า ไม่สนใจ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะตัวส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
อ่ะต้องต้องลงไปนะปิดปากนะ แต่มาตาคีพูดนะแล้วไม่ต้องฟัง
ขอบคุณค่ะ
นะไม่เกี่ยวนะครับ อ่าผมถ่ายได้จะเผลอตอนนี้โรงแรมหนึ่งหนึ่งออกจากมาตาคีนะครับอ่า